หลังจากผลการจับฉลากนะครับประกบคู่ EUROPA League สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแปดทีมสุดท้ายที่ได้เข้ารอบมาถึงรอบนี้นะครับก็จะมีโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเลเวอร์คูเซ่นโรม่า เอซีมิลานนะครับเบนฟิก้าเวสต์แฮมลิเวอร์พูลและแอตแลนตานะครับซึ่ง หลังจากประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สื่อทั่วโลกนะครับต่างพากันเขียนข่าวเลยนะว่าเอ๊ะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะว่าทางลิเวอร์พูลมีโอกาสเจอกับเลเวอร์คูเซ่นได้ไหมนะครับถ้าเกิดเกิดขึ้นจะเรียกว่า DREAM FINAL เลยนะครับวันนี้นะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเกิด DREAM FINAL ใน EUROPA League ฤดูกาลนี้นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล สองถึงสาม คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ เก้า วัน หก คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย สอง แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่สามนะครับอยู่ที่ว่าเราจะไปดูรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ ผลการประกบคู่นะครับก็ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอซีมิลานจะเจอกับโรม่านะครับลิเวอร์พูลเจอกับอตาลันตาเลเวอร์คูเซ่นเจอกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เบนฟิก้าเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับซึ่งหลายๆคนนะที่เป็นทั้งแฟนบอลชาวไทยนะครับหรือแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยกำลังวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะเพราะว่าสายที่จับออกมานะครับน่าจะเจอทีมที่ระดับชั้นนะครับเป็นทีมชั้นนำในยุโรปก็จริงแต่ว่าฟอร์มการเล่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะยังสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยที่นำทีมโดยซาวิอลองโซนะครับคุมทีมอยู่ข้างสนามเนี่ยนะครับก็มีฟอร์มที่ดีแล้วก็เป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาอยู่ในตอนนี้นะครับก็เลยวิเคราะห์กันว่าแหมซาบิอลองโซเนี่ยก็เป็นคนที่น่าจะเป็นตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปหรือเปล่าในอนาคตนะครับจากคุมทีมเจอกับ ทีมเก่าของเขาเองนั่นคือลิเวอร์พูลในรอบชิง EUROPA League ได้หรือไม่นะครับ เรามาลองดูสายแล้วก็วิเคราะห์กันดูนิดนึงนะครับเริ่มจากคู่ของลิเวอร์พูลที่จะเจอกับอตาลันตานะครับในคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย จะเจอกับอตาลันตานะครับโดยจะเตะกันในวันที่ สิบสอง นะครับเมษายนหรือว่าคือวันที่ สิบเอ็ด ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับสถิติเดิมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเคยชนะแอตแลนตานะครับ ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ไป สองศูนย์ หนึ่ง นัดนะครับซึ่งตอนนั้นคือส่งตัวสำรองลงไปแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ว่านัดนี้เนี่ยมันต่างออกไปเพราะว่าตัวผู้เล่นในชุดนั้นเนี่ยนะครับก็หายไปเกือบครึ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็มีดาวรุ่งต่างๆขึ้นมานะครับและในนัดล่าสุดนะครับที่เจอกับทางสปาร์ตาปาร์คลิเวอร์พูลเนี่ยโชว์ฟอร์มดุมากๆนะครับบุกไปเยือนถล่มไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ชนะไป หก ประตูต่อหนึ่งนะครับและเป็นการแจ้งเกิดบ๊อบบี้คลาร์กนะครับนักเตะดาวรุ่งของทีมวัย สิบเก้า ปีนะครับนอกจากนั้นนันเนี้ยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงมายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับเรียกว่าโชว์ฟอร์ม อุ่นเครื่องนะก่อนจะไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในขณะที่แอตแลนตาณปัจจุบันเนี่ยนะครับในตารางของกันโชเซเรียอานะครับก็อยู่ในอันดับที่หกนะครับแล้วก็เข้ารอบมาเนี่ยนะครับด้วยการชนะสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจ่าฝูงของทางโปรตุเกสนะครับด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อสองนะครับซึ่งแอตแลนตาเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับเหนียวนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลนะจะต้องเจาะยากนิดนึงนะก็ต้องดูว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะจัดแผนอย่างไรนะครับแต่โอกาสในการลุ้นสีแชมป์ของลิเวอร์พูลก็ยังมีอยู่ถ้าผ่านแอตแลนตาไปได้ซึ่งก็คิดว่าน่าจะผ่านได้นะส่วนตัวผมมองว่ายังไงลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับจะว่าจะจัดชุดเด็กชุดใหญ่ชุดสองเนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปไม่ประมาทแน่นอนและแอตแลนตาเนี่ยก็ยังมีเกมในลีกนะครับที่อยากจะขึ้นไปติดหนึ่งในห้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอันดับตารางคะแนนเนี่ยนะครับตามหลังโรม่าเนี่ยแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองอย่างน้อยหนึ่งในห้าเนี่ยมีโอกาสไปเตะ ยู ซี แอล เพราะฉะนั้นน่าจะต้องนะครับแอตแลนตาน่าจะต้องโฟกัสในลีกด้วยทำให้มีความภาวะพะวงในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะจัดชุดสองนะครับลงไปเล่นแอตแลนตาก็ได้คือมีการสลับตัวผู้เล่นได้เลยนะครับเพราะตัวผู้เล่นหลักๆก็มีการเรียกได้ว่ากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมนะครับทั้งดาวรุ่งก็แสดงเห็นแล้วว่ายังสามารถที่จะโชว์ฟอร์มนะครับที่จะพาทีมเนี่ยอาจจะทะลุเข้ารอบได้ด้วยเหมือนกันนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับจะเล่นกับทางเบนฟิก้านะครับคู่นี้เนี่ยนะครับตามสถิติเดิมเคยเจอกันมานะครับทั้งหมดแปดครั้งนะครับเสมอกันไปสี่แล้วก็ทางเบนฟิก้าชนะสองนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะสองนะครับตัวผู้เล่นหลักๆนะที่ทุกคนรู้จักอย่างเบนฟิก้าก็จะเป็นอังเกลดิมาเรียนะครับส่วนของโอลิมปิกมาร์เซย์ก็นี่ครับเอเมริกโอบาเมยองนะครับที่เป็นอดีตเด็กเก่าของทางอาร์เซนอลนะครับก็อยู่ในทีมนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนคุ้นหน้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเบนฟิก้าเองเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงของลีกโปรตุเกสอยู่นะครับตามหลังสปอร์ติ้งลิสบอนหนึ่งคะแนนในขณะที่โอลิมปิกมาเซย์นะครับตอนนี้อยู่อันดับจิตประมาณอันดับเจ็ดนะตามหลังอันดับห้าคือลองส์นะครับอยู่สามคะแนนนะครับก็ยังมีลุ้นติด ยู ซี แอล ที่จะไป ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้าอยู่นะครับก็ยังถือว่ายังภาวะพะวงทั้งสองทีมนะนะครับการเล่นในสู่สี่นะครับซึ่งผู้ชนะระหว่างคู่นี้จะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตแลนตานะครับส่วนตัวผมนะมองว่าทาง เบนฟิก้านะครับมีโอกาสมากกว่านะครับเพราะว่าทีมเนี่ยลงตัวกว่าแล้วก็มีการขับเคี่ยวนะครับกับทาง สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่เป็น จ่าฝูงอยู่นะตอนนี้ได้ได้ค่อนข้างดีนะครับระบบทีมลงตัวมากกว่ามีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบไปเจอกับผู้ชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตแลนตาได้แน่นอนนะครับลองที่ต่างที่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถ้าเกิดเข้ารอบผ่านแอตแลนตามาอยากอยากจะเจอใครนะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะอยากเจอทีมจากฝรั่งเศสมากกว่าแต่ว่าผมคิดว่าเบนฟิก้าจะเข้ารอบอ่ามองอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นสถิติเนาะนะครับคือผมผมมองว่าเบนฟิก้าเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบมากกว่าก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับในสายทางฝั่งซ้ายนะครับที่เจอกับคู่ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ลองวิเคราะห์ลองพิมพ์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับ นี่มาดูทางฝั่งขวานะฝั่งขวาก็เรียกว่าสายนะครับสายสายล่างแล้วกันนะครับจะเป็นคู่ของทางโรม่าเจอกับเอซีมิลานนะครับแล้วก็จะเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นจะเจอกับเวสต์แฮมนะครับทีมจากอังกฤษซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆสื่ออย่างสื่อของอิตาลีนะครับมองว่ามิลานน่ะน่าจะเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแต่ว่าสื่ออังกฤษก็คิดว่าเฮ้ยเวสต์แฮมไหมนะครับเป็นคู่ชิงเป็นอังกฤษทั้งคู่น่าจะแบบ work นะสื่ออังกฤษเขาก็ตีข่าวว่าแหมเวสต์แฮมก็มีโอกาสเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งตัวสถิติเนี่ยระหว่างทางเวสต์แฮมกับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับเวสต์แฮมเนี่ยเป็นแชมป์เก่านะจากทาง ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแล้วก็ได้เลื่อนขึ้นมาในถ้วยนี้นะครับมาเล่นถ้วยนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับทางเดวิดมอยส์ก็คุมทีมเวสต์แฮมนะครับเข้ารอบแปดทีมฟุตบอลทั่วยุโรปเนี่ยสามปีติดเลยนะครับแล้วเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้เนี่ยก็เล่นได้น่ากลัวมากนะครับยังมีลุ้นอันดับนะครับติดไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอยู่ด้วยนะครับในส่วนของเอ่อทางพรีเมียร์ลีกนะครับอยู่อันดับที่ห้าอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะครับก็ไม่ได้ใช่งานง่ายนะเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นยังไม่เคยเจอทีมจากอังกฤษเลยในถ้วยนี้นะครับ ซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ถล่มไฟบวกมาห้าประตูต่อศูนย์นะครับเป็นทีมจากเยอรมันที่โดนเวสต์แฮมตบมานะครับล่าสุดแต่ว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย จัดนาทีบาปครับชนะคาราบักมานะครับสามประตูต่อสองแล้วเข้ารอบมานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้สูสีนะเออไม่ใช่ว่าอุ้ยดูเลเวอร์เนี่ยเป็นจ่าฝูงของทางเวสต์ลีกาจะมาตบเวสต์แฮมง่ายๆเวสต์แฮมเนี่ยเล่นในบ้านแข็งมากนะครับเล่นที่เอ่อลอนดอนสเตเดียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูอีกทีว่าทางซาบิโลโซจะใช้แผนไหนนะครับในการเจอกับทีมระดับนะครับในพรีเมียร์ลีกอย่างเวสต์แฮมนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นโจเซ่มูรินโญ่นะครับไม่ใช่โจเซ่มูรินโญ่สิขออภัยโจเซ่มูรินโญ่เคยพาโรม่าเป็นแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ตอนนี้เขาไม่ได้คุมแล้วนะครับก็โดนปลดออกไปนะครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วทางโรม่าเนี่ยนะครับเข้ารอบมาด้วยการชนะไบรตันนะครับมาสี่ประตูต่อศูนย์ในบ้านตัวเองแล้วก็บุกไปพ่ายศูนย์หนึ่งนะครับส่วนของเอซีมิลานเนี่ยนะครับเข้ารอบมาด้วยการชนะสลาเวียปางนะครับทีมจากลีกเช็กนะครับมา สี่สองนะครับแล้วก็บุกไปชนะ สามหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้ตารางอันดับคะแนนของเวสของทางโรม่ากับทางมิลานนะครับต่างกันอยู่นะเพราะว่ามิลานเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะครับยี่สิบแปดนัดห้าสิบเก้าแต้มในกัลโช่เซเรียอานะครับส่วนโรม่าอยู่อันดับห้า ยี่สิบแปดนัดสี่สิบแปดแต้มห่างกันสิบกว่าคะแนนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นฟอร์มโดยรวมนะครับมิลานดูดีกว่าโรม่านะครับซึ่งดานิเอเล่ เดรอสซี่นะครับกุนซือณปัจจุบันของทางโรม่าคนปัจจุบันนะครับก็คิดว่าน่าจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในส่วนของมิลานเนี่ยครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเป็นแชมป์กัลโช่ถ้วยอาในฤดูกาลนี้น้อยมากนะครับตาหลังอินเตอร์เยอะนะครับก็น่าจะมาโฟกัสในถ้วยนี้นะครับ คิดว่ามิลานน่าจะมีโอกาสเข้ารอบมากกว่านะครับมีโอกาสเข้ารอบมากกว่านะน่าจะชนะโรม่าได้นะครับสองแมตช์แล้วก็เดี๋ยวไปรอลุ้นว่าจะเจอเลเวอร์คูเซ่นหรือเวสต์แฮมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในทีมของเอซีมิลานก็จะมีนักเตะน่าคุ้นหลายๆคนนะนะครับไม่จะเป็นรูเบนลอฟตัสชีกนะครับคริสเตียนพูลิซิชนะจากทาง เชลซีที่ย้ายมาจากเชลซีนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยนะครับเป็นกำลังหลักในของมิลานในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ผมมองว่าทางมิลานน่าจะเข้าโอกาสเข้ารอบสูงกว่านะนะครับในคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นวิเคราะห์โดยรวมแล้วแปดทีมนะครับผมมองว่าคู่นะครับคู่รอบรองชนะเลิศนะครับของสายบนนะจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับไปเจอกับทาง เบนฟิก้านะครับแต่สายล่างเนี่ยน่าจะเป็นทางมิลานนะเข้ารอบมาทีมนึงแล้วแต่คู่นึงนะผมไม่ไม่แน่ใจว่าทาง เลเวอร์คูเซ่นจะผ่านเวสต์แฮมไหมถ้าผ่านได้ก็ต้องไปเจอมิลานอีกหนักทั้งคู่นะครับคือเลเวอร์จะเจอเกมหนักไหนจะต้องทำผลงานในลีกให้ได้ดีกว่านะครับโอกาสที่จะไปเจอกันในรอบชิงเป็น DREAM FINAL เนี่ยนะครับค่อนข้าง ยากอยู่ยากอยู่นะครับยากอยู่มันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเลเวอร์โชว์ฟอร์มในลีกดีแล้วแบบในบอลทั่วยุโรปจะจะดีตามหรือว่าจะแบบมีโอกาสนะครับจะชนะทีมจากลีกอย่างพรีเมียร์ลีกหรือว่าทางคัลโช่เซเรียอาได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลเวอร์ เจอกับคาราบักนะครับเป็นทีมจากอาเซอร์ไบจานเนี่ยโอ้โหยังเกือบเอาตัวไม่รอดอ่ะต้องอาศัยนาทีบาปอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ไม่ได้แบบมองเห็นด้วยว่าเฮ้ยเวลาพอมาเล่นบอลยุโรปซึ่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยประสบการณ์นะครับก็มีแหละแต่ก็ไม่ได้แข็งมากอ่ะนะครับมาเล่นในรายการนี้เนี่ย นะครับพอเจอทีมที่ใหญ่ขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเจอกับทางเวสต์แฮมจากพรีเมียร์ลีกนี่แหละหรือถ้าเกิดหลุดเข้ารอบไปไปเจอกับทางฝั่งกัลโช่เซเรียอาเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าทางซาบิโลโซเนี่ยจะสามารถทำทีมเข้ามาแล้วไปเข้าชิงได้นะครับในขณะที่ฝั่งทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหดูสดใสมากกว่าเพราะว่าทีมที่เข้ามาอยู่ในสายทางฝั่งสายบนเนี่ยนะครับก็เอ่อเรียกว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีเท่าลิเวอร์พูลนะครับแล้วตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลก็อย่างที่บอกแล้วมีการสลับกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไป DREAM FINAL เนี่ยนะครับมีประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับต้องลุ้นเป็นนัดต่อนัดก็แล้วกันใครที่หวังอยากจะให้ซาบิอลองโซ่นะครับคุมทีมไปเจอกับทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ยากนิดหนึ่งนะครับต้องลุ้นกันกันแล้วกันเนาะนะครับนี่ก็เป็นพรีวิววิเคราะห์คร่าวๆกันแล้วกันนะครับจากผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ
หากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ ไลน์ at go to stadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ Go to Stadium ได้เลยนะครับ